สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ เราได้พูดกันถึงเรื่องของคอมพิวเตอร์ ว่ามีประโยชน์ในขณะเดียวกันนั้นเรากำลังพูดถึงเรื่องของความเสียหาย ถ้าเกิดเรามาพูดถึงจำนวนของความเสียหายหรือมูลค่าของความเสียหายที่วันนี้ในวงการคอมพิวเตอร์เราได้รับผลกระทบแล้วเราคงจะต้องหันกลับมาดูนะครับว่าสิ่งเหล่านั้นกำลังขยายตัวอย่างมากคอมพิวเตอร์ สร้างความเสียหาย ในแต่ละปีนั้นมีมูลค่ามากกว่า GDP ของประเทศไทยและมีสิ่งที่เรียกว่าถูกขโมยไปหรือทำให้เกิดเสียหายนั้นมากกว่า500ล้านรายการเลยทีเดียว วันนี้คนที่ใช้ข้อมูลทางด้านคอมพิวเตอร์ล้วนแต่กำลังประสบปัญหา ในเรื่องของข้อมูลต่างๆเพราะถูกนำไปใช้โดยบรรดาพวกนักขโมยทางข้อมูลคอมพิวเตอร์หรือที่เรียกว่าแฮกเกอร์ซึ่งตรงนี้แหละครับท่านผู้ชมครับถือว่าเป็นวิกฤตทางสังคม ทางเศรษฐกิจที่กำลังขยายตัวอย่างน่ากลัวเลยทีเดียวการที่โลกเรากำลังประสบปัญหากับบุคคล ที่ถือว่าเป็นอาชญากรทางคอมพิวเตอร์ถือว่าเป็นภาระ ของโลกเลยทีเดียววันนี้สิ่งหนึ่งที่กำลังมีการโต้แย้งกันเรื่องของการล้วงข้อมูล ของพรรคเดโมแครต ที่หลายๆคน กำลังมองว่า มันเป็นจริงไหม แล้วถ้าเป็นจริง อันนี้ถือว่าเป็นการลุกลาน ทางประชาธิปไตย จากประเทศหนึ่งไปอีกประเทศหนึ่งเลยทีเดียว วันนี้ที่เรากำลังพูดอยู่นี้ ก็คงเป็นวันที่ทางรัฐสภาในอเมริกานั้น คงมีการสอบสวน ติดตามอย่างเข้มข้น ซึ่ง ทาง สังคมอเมริกันนั้น กำลังสะท้อนให้เห็นนะครับว่าการล้วงข้อมูล ที่มีความสามารถ เข้ามาสู่การเลือกตั้งประธานาธิบดีนั้นถือว่า อันนี้เป็นเรื่องวิกฤตของทางเรื่องการปกครอง ของอีกประเทศหนึ่งเพราะว่าถ้าเป็นจริงแล้วแล้วก็อิทธิพลของคอมพิวเตอร์ที่กำลังมีต่อสังคมโลกนั้นยิ่งใหญ่เหลือเกินตรงนี้แหละครับสะท้อนให้เห็นนะครับว่า คำว่าสงครามไซเบอร์หรือสงคราม ในคอมพิวเตอร์นั้น วันนี้มีความรุนแรง มีความได้เสียของผลประโยชน์ระดับโลกเลยทีเดียว โลกมนุษย์กำลังก้าวไปสู่ความขัดแย้งในสงครามไซเบอร์ ซึ่งเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในนิตยสาร Time ที่ได้เขียนเรื่องราวของสงครามไซเบอร์ เมื่อเกือบ 10 ปีที่แล้ว เราคงต้องไปคุยกันต่อในคราวหน้าแล้วล่ะครับว่า เมื่อมันมีผลกระทบแบบนั้น การที่จะสร้างกฎหมายหรือพรบคอมพิวเตอร์นั้น ควรหรือไม่ควรจะทำอย่างไรบ้าง ขอบพระคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ